มาสหรัฐอเมริกาก็มีการนะกดดัน หัวเว่ย มีการควบคุมตัวเหมิงหวันโจวรองประธานกรรมการบริษัทของหัวเว่ยไว้ และห้ามขยายในระบบ ห้าจี นะในประเทศของตัวเอง นะครับเพราะว่าเป็นการกีดกันทางการค้าคราวนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็คงลักษณะเดียวกัน นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถไฟฟ้านะฮะในจีนเนี่ยซึ่งมีการนิยมกันมากเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นของเทสลา ไปแย่งตลาดจีนมากขึ้นแล้วก็อ้างเรื่องของการสอดแนมการเป็นสปาย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์โดยภาพรวมขณะนี้นะครับสถานการณ์ของโลกนั้นดีขึ้นในช่วงวันสองวันนี้ราคาน้ำมันยังคงตรึงตัว โอกาสจะลดลงมีไหมอยู่ที่กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาว่าจะเดินกลยุทธ์อย่างไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เราไปสตาร์ทที่เรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศน่าติดตามหลายเรื่องเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเลยทีเดียวฮะ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับนักการทูตของโสมแดงก็ขึ้นเครื่องนะครับพ้นมาเลเซีย สิ้นความสัมพันธ์ระหว่างกัวลาลัมเปอร์กับเปียงยางเป็นที่เรียบร้อย สำนักข่าว เอ พี นะครับรายรายงานว่านักการทูตของเกาหลีเหนือเก็บกระเป๋าออกจากสถานทูตและขึ้นเครื่องออกจากมาเลเซีย หลังสองชาติตัดความสัมพันธ์กันกรณีที่ ข้อพิพาทกัวลาลัมเปอร์ส่งผู้ต้องสงสัยเกาหลีเหนือให้กับสหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีการตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ในขณะที่การเจรจานะครับที่เกิดขึ้น ระดับสูงปะทะคารมกันเลือดพล่าน หลังการเจรจาที่เลือดพล่านเกิดขึ้นก็จีนก็รายงานว่าจะมีการหารือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับสหรัฐอเมริกา นะครับจีนก็มีการแถลงว่าตกลงเห็นพ้องกับสหรัฐอเมริกาในการต่อสู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องภูมิภูมิอากาศ ตลอดประเด็นปัญหาอื่นๆอีก อย่างสามเรื่องนะครับถือเป็นสัญญาณถึงความก้าวหน้าที่อาจจะเป็น มาถึงแม้จะเล็กน้อยนะครับหน้าการเจรจาระหว่างสองประเทศเมื่อไม่กี่วันก่อนซึ่งสร้างข่าวเกรี้ยวกราดจากการปะทะคารมอย่างไม่มีการลดลาวาศอกเจ้าที่ระหว่างเจ้าที่ระดับสูงของทั้งสองฝ่าย จีนกับสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็น เรียกว่าคู่ปรับที่สำคัญ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประณามการเหยียดเชื้อชาติเป็นยาพิษร้ายนะครับทำลายสังคมของอเมริกัน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับประณามการเหยียดเชื้อชาติและคลั่ง ผิวขาว เป็นใหญ่ ว่าการเปรียบเสมือนยาพิษร้ายที่บ่อนทำลายสังคมอเมริกันอย่างยาวนาน พร้อมประกาศจะแก้ไขกฎหมายบางฉบับที่เอื้อ ให้เกิดการเลือกปฏิบัติในลักษณะเช่นนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะหลังจากที่โดน Twitter กับ Facebook นั้นแบนปรากฏว่าเตรียมที่จะประกาศเปิดแพลตฟอร์ม โซเชียลมีเดียของเขาเอง นะครับในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า นะครับปรากฏว่าไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องรอนานฮะล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของของสหรัฐอเมริกาเตรียมจะเปิดตัว แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับของตัวเองในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับหลังจากที่โดน Facebook และ Twitter แบนเป็นการถาวร อดีตที่ปรึกษาของทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News บอกว่าเราเชื่อว่าน่าจะเห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กลับมาใช้สังคมโซเชียลมีเดียอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ในขณะที่ซิดนีย์ก็มีการอพยพ ประชาชนหนีพ้นน้ำท่วมหนักสุดในรอบ หกสิบ ปี เจ้าที่ของทางการออสเตรเลียทำการอพยพประชาชนหลายพันคนในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของนครซิดนีย์ซึ่งคาดว่าจะเผชิญ อุทกภัยครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ หกสิบ ปีจากฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ฟิลิปปินส์นะครับก็พบนะฮะเรือของจีนกว่า สองร้อย ลำทอดสมออย่างคึกคักบริเวณแนวปะการังนะพิพาทรูป บุมแรงนะกลางทะเลจีนใต้ สำนักข่าว เอ พี กับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีกลาโหมของฟิลิปปินส์นะครับออกแถลงการด่วนสั่งให้เรือจีนจำนวนมากกว่า สองร้อย ลำ ที่ลอยอยู่ใกล้แนวปะการังนะครับวิตสันซึ่งทั้ง มะนิลาและปักกิ่ง อ้างสิทธิ์ในการครอบครองทะเลจีนใต้ออกไปโดยชี้ว่าเป็นเรือของพวกกองกำลังอ้างยี่เถื่อนมากกว่าแค่เป็น ชาวประมงธรรมดาฮะก็เลยเป็นประเด็นสร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นซึ่งปรากฏว่า ฟิลิปปินส์ก็ต้องการที่จะประกาศพื้นที่ดังกล่าว นะครับ หมู่เกาะทะเลจีนใต้ นั่นหมายความว่ามีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่เกิดขึ้นบริเวณนั้น สื่อนอก ก็มีการตีข่าวนะครับว่า กองทัพไทยนั้นขนทหาร นะครับขนอาหารนะฮะไปให้กับทหารพม่าปรากฏว่าสื่อนอกรายงานว่าออกโรงโต้ไม่ใช่เป็นการขนข่าว ขนข้าวฮะเจ็ดร้อยกระสอบช่วยทหารพม่านะครับหลังภาพโผล่รอยเตอร์รายงาน นะครับว่ากองทัพไทยแถลงข่าวปฏิเสธนะครับรายงานข้าวสารจำนวนเจ็ดร้อยกระสอบช่วยเหลือ กองทัพพม่า ชายแดนริมแม่น้ำสารวินโดยอ้างว่านะครับขนส่งข้าวสารตามรายงานสื่อฝ่ายไทยเป็นการค้าขายตามพรมแดนปกติโดยแม่ทัพที่สามก็ ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การขนส่งเสบียงให้กับทหารพม่าแต่ทางพม่ามาซื้อข้าว ข้าวสาร ของใช้จากฝั่งไทยซึ่งก็ทำกันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำในเชิงงานวิเคราะห์สื่อฝ่ายไทยที่มีการนำเสนอก็เป็นฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาล นะครับการซื้อขายสินค้าตามแนวพรมแดน นะครับที่มีการประสานงานเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รัฐบาลก็ยังคงเปิดให้มีการส่งสินค้าไปจำหน่ายยังต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งของพม่าอยู่ต่อไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะ นะฮะทหารพม่าที่ซื้ออาหารซื้อข้าวจากฝั่งไทยฮะ ทุกฝ่ายฮะประชาชนของพม่าก็ต้องซื้อสินค้าจากฝั่งไทยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่สอด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่สายทั้งเชียงรายแล้วก็จังหวัดตากนะครับก็ยังคงซื้อสินค้าตามปกติ นะครับในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอีลอน มัสก์นะฮะยืนยันไม่ได้เป็น spy ให้กับสหรัฐอเมริกาหลังเทสลาถูกสั่งห้ามเข้าฐานทัพจีนอย่างเด็ดขาดนะครับ รอยเตอร์รายงานว่าอีลอน มัสก์นะฮะผู้บริหาร แถลงโต้ว่าไม่ได้ถูก ใช้เพื่อ spy นะฮะบอกว่าเป็นบริษัทของรถของตัวเองเนี่ยเป็นรถเทสลา ถูกปิด หากถูกใช้เป็นสายลับเป็นการตอบโต้ ครั้งแรกนะครับหลังที่มีรายงานกองทัพจีนสั่งรถของ เทสลาห้ามเข้าฐานกลัวถูกล้วงความลับจากรถของตนเองจากอของ ด้วยการใช้รถนะครับนะฮะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะกลับมาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยการใช้แพลตฟอร์มสร้างเองเลยคราวนี้ทรัมป์สร้างใหญ่คงสนุกนะฮะทรัมป์เป็นมหาเศรษฐีฮะที่สามารถสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเองและแพลตฟอร์มครั้งนี้คงสร้างธุรกิจให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ Twitter กับ Facebook คงหนาวเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะเป็นก็เรียกว่าสุดโต่งเต็มรูปแบบ การต่อสู้ในยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media คงจะเป็นหลักใหม่ซึ่งมีฝ่ายที่ต่อต้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะสื่อใหม่หรือ New Media นะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอฮะอีกหน่อยเราคงจะเห็น Facebook นะไม่ต่างจาก เอ็ม เอส เอ็น ไม่ต่างจาก แชทหรือเพิร์ดในอดีตนะครับซึ่งมันจะมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันก็มีหลายแพลตฟอร์ม Twitter ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มใหม่ๆอย่างเช่น Clubhouse ที่เริ่มเข้ามาใช้กันแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆนะแต่ในประเทศไทยยังคงมีนิยมใช้ ไลน์ แล้วก็นิยมใช้ Facebook กันอยู่นะครับแต่นี้มี แพลตฟอร์มใหม่ๆฮะ ที่เข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น นะครับส่วนประเด็นเรื่องของ อีลอน มัสก์ นะครับ ก็ปรากฏว่ารอยเตอร์ได้รายงานว่ากองทัพจีนได้สั่งห้ามรถของเทสลานะครับของอีลอน มัสก์เข้าเขต ฐานกองทัพเกรงจะใช้เป็น เทคโนโลยีล้วงความลับโดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเจ้าที่วิตก นะครับถึงกล้องของเทสลา เป็นอุปสรรคสำคัญในการช่วยเหลือคนขับ <coughs> จอดรถหรือใช้ระบบขับอัตโนมัติแล้วก็มีบางรุ่นของเทสลามีกล้องมองกระจกหลัง ซึ่งเป็นการขับขี่อย่างปลอดภัย Sky News สื่อของอังกฤษนะฮะก็รายงานว่า ก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์เคยกล่าวประโยคที่รับจากข้อมูลที่รวบรวมมาได้โดยชี้ว่าเป็นการนำไปเพื่อการพัฒนาระบบการขับขี่อัตโนมัติในอนาคต นะครับแหล่งข่าวเปิดเผยว่ากองทัพของสหรัฐอเมริกาและผู้อาศัยในกองทัพ นะครับได้แจ้งว่ารถเทสลาไม่สามารถจอดในฐานทัพหรือที่ตั้งของทหารของประเทศจีนได้ Sky News ระบุว่าสื่อจีน กังวลนะครับถึงการใช้กล้องบันทึกข้อมูลสิ่งแวดล้อมโดยรอบของรถที่จอดอยู่ภายในฐานทัพ ของของจีนนะครับโดยคำสั่งให้รถของเทสลา จอดของตนเองไว้ข้างนอกนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาอีลอน มัสก์พยายามจำหน่ายรถเทสลาในจีน กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คันแล้วนะครับ หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของจำนวนรถทั้งหมดของจีนนะครับท่ามกลางการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจาก คู่แข่งภายใต้ตลาดจีน นะครับเป็นต้นว่า Nio Incorporated นะครับแล้วก็ กีลี นะครับและล่าสุดอีลอน มัสก์ได้ออกมาทำการตอบโต้การเป็น spy โดยยืนยันว่าหากเป็น spy จริงบริษัทเทสลาของเขาก็ในจีนคงถูกปิดไปแล้วนะครับและเตือนว่านะครับเราใช้รถในการสอดแนมจีนหรือที่ใดๆเราคงถูกปิดไปนานแล้ว นะครับในที่ประชุมของอีลอน มัสก์ยังได้แนะนำให้สหรัฐอเมริกาและจีนสามารถสร้างความเชื่อมั่นร่วมกัน เป็นการดีเป็นอย่างมากนะครับประเด็นก็คือว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับในเชิงงานสังเคราะห์จริงๆแล้วที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการนะกดดัน หัวเว่ย มีการควบคุมตัวเหมิงหวันโจวรองประธานกรรมการบริษัทของหัวเว่ยไว้ และห้ามขยายในระบบ ห้าจี นะในประเทศของตัวเอง นะครับเพราะว่าเป็นการกีดกันทางการค้าคราวนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็คงลักษณะเดียวกัน นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถไฟฟ้านะฮะในจีนเนี่ยซึ่งมีการนิยมกันมากเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นของเทสลา ไปแย่งตลาดจีนมากขึ้นแล้วก็อ้างเรื่องของการสอดแนมการเป็นสปาย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์โดยภาพรวมขณะนี้นะครับสถานการณ์ของโลกนั้นดีขึ้นในช่วงวันสองวันนี้ราคาน้ำมันยังคงตรึงตัว โอกาสจะลดลงมีไหมอยู่ที่กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาว่าจะเดินกลยุทธ์อย่างไร นะครับในส่วนของ การขนอาหารนะเป็นข้าวเป็นอาหารที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็น social sanction นะเป็นภาพที่พยายามเกิดการต่อต้าน นะครับเพื่อสนับสนุนทหารพม่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพของ มินอองไลน์ นะครับบอกว่าเดินทางเข้ามายังประเทศไทยมาพักผ่อนในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่มีการตรวจสอบแล้ว เป็นภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในยามที่มินอองไลน์เดินทางพร้อมภรรยามายังประเทศไทย นะครับสถานการณ์เรื่องการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะเพราะว่าการต่างประเทศตอนนี้จะเข้มข้นมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในเชิงเศรษฐกิจนะจุดต่ำลงผ่านมาแล้วตอนนี้กำลังสถานการณ์ทางเศรษฐกิจกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดี ท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมัน ปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ บอกประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักใจยืนยันอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักอย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักใจยืนยันอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม